เฮ้ยพี่เห็นชอบกินกาแฟบ่อยๆอะแล้วมันต่างกันยังไงอะ
โอ้ย ต้นกาแฟมีสี่สายพันธุ์ ใจเย็นๆ ค่อยๆฟังกัน พันธุ์แรกคืออาราบิก้า พันธุ์นี้นิยมในคนหมู่มาก พันธุ์ที่สองโรบัสต้า พันธุ์นี้ก็ฮิตเหมือนกันเลยจ้า พันธุ์สามสี่ที่ไม่ค่อยรู้จักกันคือเอ็กเซลซ่าและลิเบริก้า ในแต่ละลูกมีเมล็ดอยู่ในนั้นซึ่งเป็นส่วนที่เราเอามาชงกัน
แล้วกาแฟมันมายุคไหนแล้วมันฮิตได้ยังไงอะ
กาแฟเนี่ยมีตั้งแต่โบราณ เจอที่แรกในเอธิโอเปีย โดยมีตำนานเล่าขานกันว่าถูกพบโดยแพะที่มีสภาพพุ่งพล่าน เจ้าของก็เห็นมันเป็นอะไรมันวะ ก็เลยเข้าไปดูที่ที่มันจากมาก็เป็นต้นต้นหนึ่งอยู่ด้านหน้า เป็นต้นเชอร์รี่ผลพันธุ์เต็มตาพอเข้าไปดูก็เลยหยิบมา
แล้วต้นเชอร์รี่มายังไงล่ะนั่นก็ไม่เห็นว่ามันจะเกี่ยวกันเลยนะท่าน
เชอร์รี่กับกาแฟเป็นตระกูลเดียวกันผลกาแฟมีรสชาติเปรี้ยวเขาเลยไม่ค่อยกินกัน ในช่วงศตวรรษที่ 15 กาแฟแพร่กระจายไปยังตะวันออกกลาง โดยมีร้านกาแฟแห่งแรกขึ้นมา ในศตวรรษที่ 17 ในยุโรปเริ่มฮิตติดเทรนด์แต่คริสตจักร say no บอกไอไม่โอเค แต่ในช่วงหลังๆเขาก็เริ่มยอมรับค่อยๆแพร่กระจายในแต่ละศตวรรษ แบบสดแบบซองก็ค่อยๆเพิ่มครับเขาพัฒนาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ
แล้วแหล่งเพาะปลูกมีที่ไหนมั่งอะ
แหล่งปลูกใหญ่อยู่เซาท์อเมริกาแต่ถ้าใหญ่สุดก็คงต้องบราซิลเลยจ้ะ ไทยเราเองก็มีเหมือนกันอยู่ภาคเหนือและภาคใต้
แล้วมันช่วยเรื่องอะไรมั่งอะ
กระตุ้นร่างกายทำให้ตื่นตัวช่วยเคลียร์ขยะที่อยู่ในหัวช่วยเรื่องลำไส้ทำให้คล่องตัวมีอะไรอีกไหม
โอ้ยพอ
เฮ้ยเนี่ยได้ยินมาเปล่าว่าเดี๋ยวเนี่ยแถวเนี้ยมีผีปอบนะเว้ย
อะจริงเหรอ
เออ โคตรน่ากลัว
อี
ผีปอบแม่งสิงร่างอ่ะโอ้ยสิงร่างกัดกินไส้คนละ
โอ้ย เอ้ยพี่รู้ปะ
ฮะอะไร